วันนี้วันที่สิบสองนะครับผู้เฒ่า สรงน้ำพระแล้วเพิ่นก็ สรงน้ำกันเองมาเลย ประเพณี ประเพณีบ้านบอนเขียว เพิ่นสู่ขวัญพระแล้วเพิ่น สู่ขวัญพระเพิ่น สู่ขวัญแล้วก็ผูกแขนผูกแขนแล้วก็
น้องข่อยสิจุ่มให้เย็นก่อน
สาธุ ผูก แขนแล้วก็รดน้ำ พระ แล้วก็เอาพระพุทธรูปลงสรงน้ำ ผู้เฒ่าเพิ่นก็สรงน้ำกันบัดนี้ ประเพณีบ้านบอนเขียวนะครับหมู่บ้านบอนเขียวตำบลนาขามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้เมื่อ วันที่สิบสองแล้ว ครับขอบคุณนะครับยาย ครับยายก็คือกันนั่นละ อยู่นี่ก็ไม่อยู่นี่ก็สิเปียกตอนนี้ อ่าคลิปนี้ให้มันแค่นี้นะครับคลิปหน้าจะลงให้ชมใหม่นะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นสรงน้ำกันอยู่